สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พวกเรามาจากหอสิบห้าผมเด็กชายเดชพัฒน์สุนทรเลขที่เก้าครับ
ผมเด็กชายธนวัฒน์จูเมาเลขที่สิบเอ็ดครับ
หนูเด็กหญิงกสินิตา สมสกุลเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
หนูเด็กหญิงณธิดา นัสรัตน์เลขที่ยี่สิบหกค่ะ
หนูเด็กหญิงเนติภา ถาวรเลขที่สามสิบค่ะ
หนูเด็กหญิงปวริศา สุมารัตน์เลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
หนูเด็กหญิงเมยาวี ลิมลาวัลย์เลขที่สามสิบห้าค่ะ
หนูเด็กหญิง ailada สนามแม่นเลขที่สามสิบหกค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประเทศ Mexico ค่ะ เริ่มจากภูมิประเทศ ที่ราบสูง Mexico อยู่ทางตอนกลางของ Mexico ครอบคลุมรัฐชิวาวา ดูรังโก แล้วก็อื่นๆค่ะ เป็นใจกลางของประเทศ แล้วก็มีประชากรหนาแน่นมากค่ะ แนวภูเขาไฟช้างเม็กซิกันพาดผ่านทางตอนกลางและตอนล่างจากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกค่ะ ครอบคลุมรัฐจาลิสโก แล้วก็อื่นๆค่ะ แล้วก็มีภูเขาไฟสำคัญด้วยค่ะ ชายฝั่งทะเลแล้วก็ชายฝั่งแปซิฟิกตะวันตก อยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศ อยู่ทางรัฐบาจาแคลิฟอร์เนีย แล้วก็อื่นๆค่ะ เทือกเขาและภูเขาสูง อยู่ทางทิศตะวันตก ขนานกับชายฝั่งแปซิฟิกตั้งแต่ชายแดนสหรัฐถึงรัฐจาลิสโกค่ะ ครอบคลุมรัฐโซโนรา ชิวาวา แล้วก็อื่นๆค่ะ
ชายฝั่งทะเล อยู่ฝั่งตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุมรัฐทามาลิปาส เวราครูซ และทาบาสโกค่ะ ทะเลสาบชาปาลา เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ Mexico ค่ะ เทือกเขาและภูเขาสูง อยู่ทางตะวันออก ขนานกับอ่าว Mexico ค่ะ ครอบคลุมรัฐโกวาวิลาค่ะ
ภูมิอากาศอบอุ่นหรือกึ่งร้อน พื้นที่ที่ราบสูงตอนกลาง เช่น เมือง Mexico ซิตี้ ลักษณะฤดูร้อนอากาศค่อนข้างร้อน ฤดูหนาวเย็น แต่ไม่ถึงกับหนาวจัด ปริมาณฝนมากช่วงฤดูร้อนค่ะ ภูมิอากาศกึ่งแห้งแล้ง พื้นที่ตอนเหนือของประเทศ เช่น ชิวาวา โซโนรา ลักษณะแห้งแล้ง ฝนน้อย กลางวันร้อนจัด กลางคืนเย็น ลักษณะใกล้เคียงทะเลทรายบางพื้นที่ค่ะ ภูมิอากาศเขตร้อน พื้นที่ตอนล่างของประเทศ เช่น ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ชายฝั่งอ่าว Mexico และคาบสมุทรยูคาทาน ลักษณะอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี ฤดูฝนชัดเจนช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม ฤดูแห้งแล้งอยู่ระหว่างพฤศจิ
ในส่วนทางด้านเมืองหลวงของ Mexico ซึ่งก็คือ Mexico ซิตี้ ตั้งอยู่ในหุบเขาของ Mexico บนที่ราบสูงตอนกลางของประเทศ มีทำเลที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เหมาะกับการเพาะปลูก รวมถึงยังเป็นแหล่งคมนาคมทำให้มีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมาก ทำส่งผลให้มีประชากรอยู่ค่อนข้างหนาแน่นครับ
ต่อไปจะเป็นการเพาะปลูกนะคะ สถานที่ที่ปักหมุดไว้คือคูลิอานคูลิอากันวาลีซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐซินาโลอาประเทศ Mexico ค่ะ เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวโพดฤดูหนาวที่ใหญ่ที่สุด และระบบเกษตรกรรมที่นี่ใช้ระบบชลประทานอย่างเข้มข้น ทำให้สามารถปลูกพืชในฤดูที่ฝนตกไม่มากค่ะ
และนอกจากข้าวโพดนะคะ ยังปลูกพืชเศรษฐกิจด้วยค่ะ เช่น มะเขือเทศ พริก แตงโม และแตงกวาค่ะ โดยผลผลิตเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่ส่งออกไปสหรัฐและก็แคนาดาค่ะ
การขนส่งนะครับ ศูนย์กลางการขนส่งมีการกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ และก็เมืองที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วนะครับ เช่นใน Mexico ซิตี้นะครับ มีระบบขนส่งมวลชนที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด เช่นรถไฟใต้ดินครับ ต่อไปนะครับจะเป็นที่ท่าเรือมันซานิโลนะครับ เมืองโคลิมาเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญที่สุดใน Mexico นะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดการสินค้าในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ในพื้นที่ของ Mexico ซิตี้ครับ แหล่งสกัดและแปรรูปปิโตรเลียมนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในอ่าว Mexico โดยเฉพาะบริเวณแอ่งซูเรสเตซึ่งคิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วของประเทศนะครับ การผลิตนะครับ ศูนย์กลางการผลิตเนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ในตอนเหนือและก็ตอนกลางตอนบนของประเทศนะครับ โดยเฉพาะพรมแดนที่ติดกับสหรัฐอเมริกานะครับ มอนเทอรีนะครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุด มีโลจิสติกส์เหล็กและก็เคมีครับ
ต่อไปเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ โดยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ที่สำคัญของโลก มีการกระจุกตัวอยู่ในหลายรัฐและเมืองโดยเฉพาะรัฐกัวนาวาโตค่ะ รัฐกัวนาโตนะคะ มีโรงงานผลิตรถยนต์ที่เป็นรายใหญ่เลยค่ะ เช่น Mazda และ Honda ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ